คอลเลคชันใหม่แล้วก็อะไรเงี้ยก็ลองคอลเลคชันของ
จริงๆเราเป็นคนชื่นชอบแค่ไหนกับ
เชิญชวนครับ
art toy
จริงๆ art toy คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดพูดแบบตรงๆเลยคือผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมได้เพิ่งเข้าวงการได้ไม่นานแต่ว่าหลังๆก็เริ่มแบบเริ่มพูนขึ้นเรื่อยๆใช่มันเริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆเริ่มพูนเริ่มจากตัวเล็กไป1,000%ไปใหญ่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 ขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วผมตอนนี้ก็เลยแบบ
บานปลายเหรอ
พองานนี้ติดต่อมาก็เลยอยากไปลองดูว่าแบบมือน้องๆเป็นยังไงบ้าง
แต่พอเข้าวงการมาแล้วเราชื่นชอบแบบไหนหรือว่าจะต้องชอบแบบตัว limited หรือชอบเอาใจเลย
เอาตามใจเลยจริงๆใช่คือแบบเราอ่ะก็จะชอบแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆครับดูแบบนี้นะแต่ว่าส่วนมากก็จะชอบเป็นแบบพวกเวลาเขาไป collab เป็นตัวที่เรารู้จักอยู่แล้วการ์ตูนอะไรที่เราแบบชอบอยู่แล้ว
แต่พอเริ่มเป็น art toy เงี้ยมันจะยากเลยว่าจะต้องบางทีมันเป็น limited บ้างนู่นนี่ เราเป็นขนาดนั้นป่ะหรือว่าตัวไหนว่างเราก็เอา
คือ
ตามเก็บทุกคอลเลกชันอะไรเงี้ย
ตัวนั้น
คือถามว่าเก็บขนาดนั้นไหมก็ไม่แต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนที่เราชอบจริงๆอ่ะเราก็หาพยายามหาตัว secret อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ก็แบบก็มีอยู่หลายตัวแล้วเหมือนกันที่เราแบบหาได้มา
มือลงขึ้นไหมเวลาเปิดกล่อง
เฮ้ยผมได้ตัว secret ค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่
อุ้ย
ไม่เห็นโพสเลย
ามันก็ต้องซื้อแบบ
<laughs>
ทั้งแพ็คไง
มันก็ต้องได้อยู่แล้วเปล่า
ซื้อยกบล็อก
ซื้อยกบล็อกมันก็ต้องแบบ ต้องได้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการลงทุนเหรอ
ใช่มันการลงทุน
หมดไปเยอะไหมอ่ะ
คือตอนนี้ก็ไม่ได้นับแล้วแต่ก็ น่าจะใช้ได้อยู่ถ้าเกิดเอามารวมๆกัน
จริงๆเราชอบแบบไหนชอบแบบเป็น figure หรือชอบแบบเป็นห้อยๆ
อ๋อ จริงๆผมชอบเป็น figure เพราะว่าเราอ่ะเราชอบเป็นบ้าน
โมเดลอย่างเงี้ย
ใช่เราอาจจะมีเหมือนแบบตอนนี้ก็จะมีตู้อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นตู้กระจกที่เราซื้อมาใช่ก็จะค่อยๆค่อยๆแบบเพิ่มไปเรื่อยๆ
บานปลายแล้ว
ใช่ก็คือตู้เท่ากับจริงจัง
เรื่อยๆอะ ใช่ครับ
ฝากของที่ตัวหน่อยเร็ว
ครับผมก็ฝากไว้ทุกคนนะครับผมก็อยู่เนี่ยอยู่ตอนนี้นะครับผมที่ River Park ชั้น G ไอคอนสยามครับผมก็มากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมเลยครับผมอยากให้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบหรือว่าแวะมาแถวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองมาดูกันน่ารักดีครับ
ที่ย้อนกลับไปทริปทะเลเป็นไงบ้างกับแก๊งอันธพาลของเรา
โอ้ยสนุกสนุกสนาน ก็แบบ เหมือนได้ไปพักผ่อนหลังจากที่อยู่กันมานานเลยแบบหลายเดือนเรียกว่าตั้งแต่ต้นปีเลย เออตั้งแต่เดือน1เลยครับต้นปีเดือน6อะไรเงี้ยคือครึ่งปีเลยก็อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแบบอย่างฮาร์ดโหดอย่างหนักหน่วงอะไรเงี้ยก็ได้แบบพอจบปุ๊บก็นัดกันเลยคือจริงๆจริงๆนัดกันตั้งแต่ก่อนจบแล้วฮะว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีทริป เฮ้ยต้องมาเพราะว่าแบบตอนช่วง
เหมือนเรียนจบอย่างนี้เหรอเหมือนเรียนจบเลย
ฮะ เออเป็นทริปเรียนจบแล้วแบบเป็นคือจริงๆอะตอนแรกอะมันเริ่มมาจากว่าพี่นายเป็น feel แบบ เออช่วงนี้เราหุ่นดีเพราะว่าบนละครเวที
อ๋อหลายรอบแล้วมันโชว์หลายรอบแล้ว
คือบนละครเวทีเราถอดเสื้ออยู่แล้วไงอะไรเงี้ยเราพวกเราก็แบบฟิตกันมาอยู่แล้วก็แบบเอองั้นเดี๋ยวเรานัดไปทะเลกันสักหน่อยจะได้แบบแต่ปรากฏว่านัดกันไปนัดกันมาคิวกว่าจะได้อะครับ มัน ค่อนข้างนาน
มัน delay ไปอีก
มัน delay ไปแบบเดือนหรือ2 เดือนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแบบหายมีหายกันไปบ้าง
เอาอย่างหุ่นที่มันคาดหวังมันได้ดังใจไหมหรือว่า
เออ ก็ยังมีบุญเก่าเหลืออยู่แต่ว่าแต่ถามว่าแบบเป๊ะเป๊ะถ้าบนเวทีไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นก็เลยแบบอ่ะไปเรียกว่าไปแบบไปพักผ่อนหย่อนใจอะไร
ด้วยความที่เราเป็นแก๊งร่วมทุกข์ร่วมสุขมาเกือบจะครบปีอะ
ครับ
คิดว่าใครเป๊ะสุด
เทศ
อืม
ผมว่าเทศ เป๊ะ และแบบและเป๊ะมาตลอด ไม่เคยหาย
ก็คือไม่เปลี่ยน
ใช่แล้วแบบเป็นเด็กน้อยที่ตัวใหญ่มากคือแบบตัวแบบคือไหล่มันกว้างมากแล้วมันเป็นหุ่นแบบหุ่นมันบอกว่ามันเป็นนักกีฬาว่ายน้ำสมัยก่อนอะไรเงี้ยเออก็เป็นหุ่นแบบนักกีฬาว่ายน้ำนี่แบบไหล่แบบ
อ่า
กว้างมากแล้วตัวแบบตลอดเวลา นั่นคือแบบเด็กน้อยเองนะไม่อยากให้ใครไปเชื่อ
แล้วพี่ไอซ์กับพี่นายล่ะ
ก็พวกเราก็เป็นสาย เอ๊ะหรือวันนี้เราจะไอติมหรือวันนี้เราจะแบบคุกกี้
ปล่อยไหลเหรอ
ไปเรื่อยๆใช่ครับเป็นแบบ ชอบขนมครับ
เออจริงๆเป็นไงพอมันไปทริปนี้หลายคนตั้งตารอแล้วมันก็มีรูปเสิร์ฟมา
ครับ
ตามที่นายตั้งปณิธานว่า
ใช่มีแล้วมันต้องมีอยู่แล้วมันพลาดไม่ได้ซึ่งเพราะสุดท้ายแบบเราไปที่โรงแรมนั้นเราก็แบบเฮ้ยเช้านี้ฟิตเนสก่อนไปออกก่อนไปอะไรอย่างงี้ก็แบบมีแบบปั๊มปั๊มกันอยู่นิดนึงก็ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจฮะ
แสดงว่ามันไม่ได้การบังคับแต่ว่ามันจะเป็นฮึกเหิมกันทั้งแก๊งเพื่อที่จะ
ใช่ใช่คือมันเป็นแบบเฮ้ยมาดิเฮ้ยไปไปเมื่อไหร่แบบเป็น feel แบบผู้ชายแบบบิวบิวกันน่ะแล้วก็แบบเป็น feel แบบเฮ้ยใจดีวะใจใจกันหน่อยไปไปไปแล้วเราก็ไปแล้วเราก็
เออ
ปึ๊บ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 โอเคถอดเสื้อไปลงทะเล
ใครบ้าพลังสุด
ก็น่าจะเทศน่าจะเทศ
ส่วนไดมอนด์นี่ดูง่วงตลอดเวลา
ใช่ ได
เขาไปกับเรา
ไดมอนด์เน้นนอน
เออ
คือผมงงมากเลยนะว่าแบบบางทีอะคือเออห้องเรามันจะเป็นห้องนอนหลายๆห้อง
ประตูทะลุเหรอ
ไม่มันจะเป็นห้องนอนหลายๆห้องแล้วตรงกลางมันจะมีเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นเป็น
ห้องรับแขก
living room อะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเราก็แบบเล่นกันเฮฮาเปิดเพลงเลยแบบเออสังสรรค์กันเต็มที่ หันมาอีกทีไดมอนด์หลับ อยู่ตรงโซฟาแล้วผมแบบ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าพวกเราเสียงดังมากนะแต่ว่าตื่นไหมไม่ตื่นเลยไม่มีแม้แต่ขยับก็จะนอน สายนอน
อืมแสดงว่าเขามาพักผ่อนจริงๆอืมเป็นไงบ้างพอมันสนิทกันขนาดนี้มันมีโปรเจกต์ต่อเนื่องกันมาหรือว่าอยากไปไหนด้วยกันหรือว่าเพราะมัน
มาผ่อนจริงๆใช่
ชวนกันไหม
ก็ยังมีไปอย่างล่าสุดผมก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้กับพี่นายอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ยังไปแบบไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ยังแบบชวนไปเนี่ยอย่างเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็กลับไปฟิตเนสด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบก็ยังอยู่ด้วยกันเมื่อเช้ายังอยู่กับเทศอยู่เลย
อืม
ใช่แบบเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งไปงานมาก็เจอเทศเทศก็แบบไป เมื่อไหร่จะกลับเข้าฟิตเนสด้วยกันเพราะว่าแบบผมก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยก็อยู่กับพี่นายด้วยพี่นายก็เพิ่งไปวิ่งมาราธอนไอ้ซิดนีย์มาอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมีช่วงห่างหายกันไปแป๊บแป๊บหนึ่ง2 อาทิตย์แล้วเนี่ยก็จะกลับมาเจอกันอีกรอบ
เรียกได้ไหมว่าไอ้พวกนี้คือแก๊งคนโสด
นี่
อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเราแค่แบบ independent
มีคุยไหมว่าทำไมพวกเราถึงโสด
โอ้โหแรงมาก
ไม่
ชี้นำ
ไม่มี ไม่คือแบบเรายังไม่เคยคุยกันใน conversation นะว่าตรงนั้นว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
แล้วมีเอฟบ้างไหมว่าเอ้ยพวกเราก็โสดกันหมดเลยพอมองหน้ากันแล้วว่า
<coughs> ไม่เคยคิดเอง จนพี่ถาม แต่ก็เริ่มคิดแล้วแต่ว่า เรา เป็นคนดูหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
เออแสดงว่าตอนนี้คือโสดกันหมดห้าคนเลย
ใช่ ก็แบบ
ดูเหงาเนอะ
เหงาแต่ก็มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องอยู่ด้วยกันเข้าไว้ ใช่อะอย่างเอาจริงๆตอนนั้นนะผมอะเคยพูดกับพี่นาย พี่นายตอนที่ละคร คือแบบเช้าไปฟิตเนสกลับไปบ้านอาบน้ำแล้วไปลงละครต่ออะไรเงี้ยคือมันเป็นอย่างนั้นแบบ
วนลูป
2-3 เดือนอะแล้วไอ้บอกพี่นายแบบพี่นายเราเจอกัน มากกว่าเป็นเมียกันอีกนะแบบจริงแบบแล้วแบบ อะไรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยผมแบบพูดกับพี่นายพี่นายก็แบบเออจริงแล้วก็แบบหัวเราะหัวเราะกัน
มันก็เป็นคนอื่นเขาที่มี moment แล้วนะ
เนี่ยอย่างล่าสุดผมไม่รู้ว่ายังไงก็เห็นมีแบบตรงแบบจิ้นอะไรกันผมก็
อืม
ได้แล้วมั้งตอนเนี้ย คือหมายถึงอะ ไม่รู้ไม่ได้ยังไงแต่ก็แบบสักยังไงดี
ไม่ล้มเหรอ
เออไอ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้อะ
หมายถึงว่าถ้ายังไงอนาคตถ้ามันแบบ
เออยังไงดี50 เออสัก50ถ้าเกิดยังไม่มีใครเราแบบเราลองแต่งงานกันดูเล่นๆไหม
แสดงว่าการไปออกกำลังกายมันเลยสร้าง moment สร้างเคมีเหรอ
สร้าง moment ได้เรื่อยๆอยู่แล้วพวกเรารักกันมาก
แล้วพอพูดพี่นายไปพี่นายว่าไงมั่ง
ไม่คือยังไม่เคยพูดแต่ว่าแค่
แค่จินตนาการคิดไปเพราะว่าหลายคนจับจิ้น
ลองคิดเล่นๆเออแค่ลองคิดเล่นๆ ใช่
อืมได้ไหมช่วงนี้มันก็ได้นะก็ต้องเล่นวายด้วยกันเนี่ย
ไม่รู้เรียกว่า โอ้ my god ไม่อยากจะคิดเลย
ไอ้ต้องเป็นนายเอกนะ
ก็ อะไรนะครับ
พี่นายต้องเป็นพระเอกเราเป็นนายเอก
เขาไม่รับหรอ
หมายถึงว่าเป็นนายเอกเป็นนางเอกอ่ะเออ
ก็ไม่รับแฟนผมอะ
ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เออได้ไหม
ไม่รู้ว่ายังไม่เคยเลยอะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไงนักแสดงที่เขาเล่นทหารเขามาเล่นซีรีส์วายเขาก็แบบ
แต่ว่ามันก็มีคนบอกว่าแบบมันแบบเจ็บนิดเดียวมันเจ็บรอบเดียว
ไม่ใช่มัน moment ไงมันได้ moment มันได้ moment
ไม่รู้ว่า
จ้องหน้าพี่นายแล้วมีเคลิ้มมา
<laughs> ยังไม่มีมันแบบ
ไม่งั้นพี่จะรอภาพเวลาแบบช่วยกันยก
bro
weight
อ่ะต้องลองดูต้องลองดูไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง
อ่ะสุดท้ายแล้วพายได้มาเรือลำเนี้ยถ้าคนจะจิ้นกันอ่ะ
เอ้ยได้เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าคอมเมนต์อะไรมันมาขนาดนี้ผมก็
เสิร์ฟมาเสิร์ฟมาพรุ่งนี้เข้าฟิตเนสไปแล้วมันเสิร์ฟมา
<laughs> เดี๋ยวแบบทำคอนเทนต์มาให้แล้วกันเดี๋ยวเราดู
อ๋อพร้อมเสิร์ฟเหรอ เอ
<laughs> ไปดูใน
อ
TikTok ได้อะไรอย่างเงี้ยหลังเพราะว่าล่าสุดก็ไม่เต้นกับพี่นายก็เต้นกับพี่โอเต้นกับนู่นกับนี่ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อเราเคมีสาธารณะเหรอ
<laughs> ไปเรื่อยๆ <laughs> ของไอซ์พาริยุทธ์อยู่ได้ทุกคน
เออโอเคครับ